วิดีโอ
วิดีโอวันนี้เรามาดูยี่ห้ออะไรอะ
E
ยี่ห้ออะไรวะ
CEJ ป่ะ
อ๋ออ่าน <laughs> จะไปอ่านไอ้นี่โมอี <laughs> ไมโอมันเยอะนักกว่า CEJ ตัวนี้เป็นของจีนเนาะจะไปอ่านเป็นญี่ปุ่นนะ ตอนนี้ตัวเปล่ากินไฟอยู่ที่ 0.5 0.6 ลองดู 0.6 นะครับ ตัวเปล่า ต่อกับพัดลม 2 ตัวเดี๋ยวมาฟังเสียงพัดลม เอ้ยไม่ติดอ่ะ นี่นะครับเสียงพัดลมปกติ พัดลมเปิดไป2ตัวขึ้นไป 7.3 7.3 แอมป์ เปิดไอ้ เครื่องพ่นหมอกอีกตัวนึง เขาใช้เครื่อง3ตัว ทดสอบ ความร้อนไม่มี แต่แลเหมือนว่าพัดลมมันจะดังกว่าพัดลมเรานะเนี่ย กินไฟอยู่ที่ 13 แอมป์ 13 แอมป์นี่ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ 100 แอมป์เนาะ ถึงจะพอ ถ้าใช้ลูกแค่ 45 แอมป์นี้ไม่ไหวอะ เดี๋ยวแบตเสีย นี่คือการทดสอบ วันนี้เราลองของใหม่ ถ้าใช้ดีจริงก็จะมีมาจำหน่าย นะครับ ของดีราคาถูก เสียงพัดลม ไม่ดังเนาะ ตัวนี้เป็นเพียวไซ ราคาถูก จะตั้งราคาขายเท่าไหร่ดี 3,500 พอไหม ถูกไปไหม
ขายถูกๆก็ได้
ฮะ
ตัวเล็ก
เพียวไซตัวเล็กน้ำหนักเบาขนาด 1,000 วัตต์ตัวนี้เรา 3,500 เราจะไปสู้ตัวสีฟ้าเขาได้ไหมเนี่ยสีฟ้าเขาใส่ 2,500
ผมไปขาย
3,500 ฮะ เขาขาย 2,500 แล้วเราจะขาย 3,500 ได้ไหมเนี่ย ทดสอบดูก่อน ครับนี่นะครับเราก็มาลองใส่สปอตไลท์อีกดวงตัวนี้500 วัตต์ พัดลมแล้วก็หลอด500 วัตต์ตอนนี้กินไฟเข้าไป40 แอมป์ครับลูกอุ้ยแบตเตอรี่ระเบิดมาเนี่ยแบตเตอรี่45เอง ล่อไป40 แอมป์สายอุ่นๆ โอ้แล้วเหมือนจะไม่ได้อะสายอุ่นขนาดเนี้ย
สายมันแข็ง
เอาพอนะครับเราทดสอบให้ดูว่ามันใช้ได้แต่ว่าไม่ควรใช้ เต็มที่40 แอมป์ลองเอา40 แอมป์หารเฮ้ย
คูณ 12
เอา 1,000 หาร40 แอมป์ ไม่ใช่ป่ะ
ตอนนี้40คูณ12
40
480
480 วัตต์
แต่เราไม่เคยใช้
ตอนนี้เครื่องมันอยู่ตัวแล้วมันรู้แล้ว
เมื่อกี้ยังไม่เคยลอง
<laughs> มันใช้ ตอนนี้เราคำนวณออกมาแล้วมัน40 แอมป์อยู่ที่500 400กว่าวัตต์
480
480 วัตต์ที่เป็นอย่างนี้ที่มันยังใช้ไม่ดีเพราะว่าแบตเตอรี่เราแค่40 แอมป์นะครับ45 แอมป์มันกินไป 40.7 แอมป์แล้วก็ตัวนี้
คือเวลา
พอจะมีอุณหภูมินิดๆแล้วก็ที่สำคัญคือสายมันเส้นเล็ก40 แอมป์สายแค่นี้ไม่ได้นะครับเส้นเล็กนิดเดียว นะครับ เราก็ทดสอบให้ดู เดี๋ยวไว้ใช้ใหญ่กว่านี้แล้วมาลองดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับของเราก็วิดีโอนี้อยู่ในกลุ่ม อยู่ใน YouTube ของ nagprat อิสระนะครับสวัสดีครับ